สวัสดีจ้า ตอนนี้มาอยู่ที่สนามหญ้าบ้านคุณย่าแล้วนะคะ ก็นำพืชผักในสวนมาฝากท่านนะคะ ตามที่คลิปที่แล้วที่กล่าวเอาไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีผักเกรินโคนหรือคะน้าใบหยิกนะคะ morötter แครอทค่ะ แล้วก็ potatis มันฝรั่งนะคะ นี่มีเห็ดสวยๆด้วยสนามบ้านคุณย่าค่ะ แล้วก็นำเห็ด trattkantareller โทกาหรือว่าเห็ดดำอบแห้งมาให้ท่านด้วยนะคะ ก็จะเข้าไปในบ้านคุณย่านะคะ แล้วก็จะตัดผมให้ท่านก่อนที่จะเดินทางไปรับแว่นสายตา แล้วก็ไปทานอาหาร jul ที่ห้างอีเคีย อาหาร jul ก็คือเป็นอาหารในช่วงเทศกาลคริสต์มาสจ้า ถึง Varsågod morsan.
Ja, tackar.
เชิญค่ะคุณย่าบอก tacka Tack så mycket คุณย่าบอกว่าสวย Fin du är. Du är jättefin.
Är jag fin?
ย่าแม่ย่าสวยจัง
Ja.
ตอนนี้ผมแม่ย่ายาวค่ะ
Hallå?
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแบม
ทุกคน
ถามว่าสวัสดีครับ สวัสดีใคร
Var ska du klippa mig?
สวัสดีทุกคนจ้า
Jag var här.
โอเค คุณย่าบอกตัดในบ้านเนาะ ด้านนอกมันลื่น <laughs> ผ้าคลุมตัดผมคุณย่าน่ารักค่ะ หอมก็เอามาค่ะ Jag tar med också. <laughs> เดี๋ยวผักกาดหอมจะแปลงโฉมให้คุณย่าก่อนนะคะ ตัดผมให้ท่านก่อนเพราะว่าคราวก่อนไม่มีเวลาจ้ะ ก่อนตัดจ้า
Pratade med Tobbe igår eller? Idag?
เรียบร้อยแล้วครับ ผมแม่ย่าเยอะมากค่ะ เพราะว่าไม่ได้ตัดให้ท่านนานเลยค่ะ เป็นไหมสีทองนุ่มๆเลยค่ะ เข้ามารับแว่นสายตาแล้วนะคะ ได้แล้วจ้า จ้า ตอนนี้มาถึงร้านอาหารอีเคียนะคะ อันนี้เป็นไข่ปลาแซลมอนรมควัน คุณเลมโบ้กำลังจัดการอยู่กับซินกับพวกปลาหมักปลาดองนะคะ อาหารมีมากมายนะคะ ดูเอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นควิงกานะคะแม่ย่าอยู่ตรงนี้จ้า เข็นรถมาแล้ว Varsågod morsan เชิญค่ะคุณย่า คุณเลมโบ้กำลังประดิษฐ์ประดอยอยู่จ้ะเนี่ยทางนี้ก็จะเป็นพวก เรียกไม่ถูกค่ะเยอะมากเลย พวก น้ำสลัดน้ำจิ้มผักนะคะอันนี้เป็นชีสหรือเป็นอูดนะคะ คุณย่า
Ska du inte ha sill och sånt först och sen äta?
อ๋อค่ะ ควิงกานะคะ
Mm.
แฮมค่ะแฮมค่ะ
Jag brukar äta sen.
โอ้มันเยอะมากเยอะมากไม่รู้จะเอาอะไรบ้าง ปลาแซลมอนค่ะ เป็นพวกซีนับนะคะ <laughs> คุณย่า อันนี้เป็นไข่นะคะ แล้วก็สลัดกุ้งพวกนี้ค่ะ จากหม้อนี้เป็นย้อนซ้นนะคะ มันฝรั่งแล้วก็ แครอทค่ะ จานนี้ของผักกาดหอมค่ะโอ้โหรวมๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูของคุณเลมโบ้ค่ะนี่ของคุณเลมโบ้ค่ะ นี่ของแม่ย่าจ้ะ มาจ้าพี่น้องจ๋าทานกันก่อนนะคะ หมดเกลี้ยงจ้ะจานนี้ของผักกาดหอมนะคะ คุณเลมโบ้จานที่สองจ้า คุณย่ากำลังจะไปเพิ่ม พี่น้องจ๋า จานที่สองของผักกาดหอมค่ะ แม่ย่ากับคุณเลมโบ้ดีใจมากบอกผักกาดหอมทานอาหารฝรั่งได้เยอะ มีอะไรบ้างดูเอานะคะหลากหลายอย่างเลยค่ะ คุณเลมโบ้ใกล้จะหมดแล้วแม่ย่ายังดำเนินการอยู่ทุกอย่างเกลี้ยงค่ะ คุณเลมโบ้
Det skulle bli ont om skinkan.
คุณย่าจ้าตอนนี้ก็อิ่มในเรื่องของอาหารนะคะ ก็ไปเติมน้ำค่ะ อันนี้เป็นน้ำดื่มฮั่นหลนหรือว่าราสเบอร์รี่นะคะ นี่นะคะ
Men kålpudding
Jag äter julbröd คือฉันมาทานอาหารในคริสต์มาสเวลาเราจ่ายตังค์แล้วเขาก็จะมีกระดาษตรงนี้มาสวมข้อมือให้นะคะ ก็คือเราจ่ายตังค์แล้วนะคะ หัวละ 200 โครนนะคะ ก็ราคาหัวละประมาณ 600 บาทจ้ะ ทานอิ่มเลยเดี๋ยวคุณเลมโบ้และคุณย่าจะค่ะ ตอนนี้ก็พักยกก่อนนะคะ ดื่มน้ำดื่มท่า คุณย่าคุยกับคุณเลมโบ้อยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อด้วย ostkaka หรือว่าเป็นของหวานต่างๆนะ
Ostkaka.
ย่าคุณเลมโบ้บอกคุณน้ำลายไหลกับ ostkaka ใช่ไหม ost ก็คือชีสนะคะ kaka ก็คือคุกกี้ หรือว่าคุกกี้ชีสจ้ะ มาแล้วจ้ะ นี่คือ ostkaka นะคะ เขาก็จะทานกับ lingon หรือว่า hallonsylt แยมนะทานกับแยมค่ะ Nej tack nej tack คุณแลมโบ้เอากาแฟมาบอกว่าทานไหมนี่คือของคุณแลมโบ้ค่ะแม่ย่ากำลังทานอยู่ค่ะจ้ะอันนี้เรายืนอยู่บนร้านอาหาร โอ้ก็ชั้นสูงอยู่นะของห้างอีเกียนะคะ มองออกไปด้านนอกพี่น้อง ผู้คนในร้านอาหารนี่โอ้โหหลายร้อยเลยค่ะ โต๊ะนี่ไม่ว่างเลย แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปผู้คนนะคะ ตัดต่อยากจ้ะ อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพากันไปช้อปปิ้งต่อนะคะ ลูกสาวโทรมาค่ะ เพื่อนัดเวลาที่จะมาทานอาหารไทยที่บ้านสวนของเราพรุ่งนี้จะอันนี้ทางไปเข้าห้องน้ำนะคะ อิ่มกันแล้วก็เดินช้อปปิ้งจ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้พ่อบ้านก็พาเข้ามาในจุดเครื่องครัวถูกใจแม่บ้านแท้ๆ คือตอนนี้กำลังมองหากระทะที่เป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นพื้นสีขาวแล้วก็ใบใหญ่หน่อยนะคะ จะต้องการใบขนาดเนี้ยแต่ว่าจะต้องเป็นสีขาว เพราะว่าสีดำมีแล้ว สีขาวเวลาเราทำอาหารแล้วมันเกิดเอฟเฟกต์หาดูแล้วค่ะไม่มีจ้ะ ห้างอีเคียเขาก็จะมีแบบนี้ เราก็ดูเป็นแบบอย่างได้นะคะ ที่เขาจัดโชว์ไว้แบบนี้จ้ะ ได้ไอเดีย ประทับใจงานหวายงานไม้ไผ่พวกนี้นะคะ นี่ ชอบมากงานหวายงานไม้ไผ่แบบนี้ค่ะ มาห้างคุณเลมโบ้ก็ยังพามาดูห้องครัวอีกค่ะ แกพยายามที่จะหากระทะที่ผักกาดหอมต้องการจ้ะ จาก 2-3 ห้างตอนนี้มาอยู่ที่ลิเดนนะคะ ผู้คนเงียบเลยพี่น้องหาดู พืชผักผลไม้หน่อยไปต้อนรับญาติ กลับจากซื้อของก็มาแวะบ้านลูกชายนะเนี่ยดูเขาจุดเทียนเพราะว่า เดือนหน้าเป็นเดือนที่ฉลองคริสต์มาสเขาจะจุดเทียนกันทั้งเมืองแหละพี่น้องลูกเขาอยู่ในโรงซ่อมรถนะคะ นี่บ้านสายโสด คุณย่ากับพ่อเขาเดินเข้าไปดู เลขสตูกะก็คือกระท่อมเด็กเด็กเล่นน่ะเขาทำให้ออรอนและโนลาจะแต่ไม่ได้บอกน้อง ไปดูกันค่ะหนาวมากตอนนี้ ห้ามถ่ายเขาสร้างบ้านให้หลานสวยมาก จ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้ผักกาดหอมกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะมาถึงบ้านก็เริ่มเตรียมเข้าครัวแล้วค่ะค่ะมันฝรั่งแล้วก็มันเทศนะคะหอมจะเตรียมนึ่งค่ะเพราะว่าจะ ทำขนมหม้อแกงค่ะเพราะว่าลูกชายคุณเลมโบ้เนี่ยชอบทานขนมหม้อแกงเขาเรียกว่าไทโคกะนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องนึ่งที่เราอะแดปเอานะคะเตรียมนึ่งแล้วก็แช่ข้าวเหนียวไว้แล้วค่ะกลับมาถึงบ้านมืดค่ำเลยพี่น้องเนี่ย 3 ทุ่มกว่าแล้วค่ะเตรียมจะนึ่งนี้นะคะแล้วก็นำอุปกรณ์ ทำอาหารต่างๆมาเตรียมไว้นะพรุ่งนี้คงจะยุ่งพอสมควรค่ะ ก็คลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้ มาต้อนรับครอบครัว ไปพร้อมๆกันนะคะให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะที่ติดตาม ไปเข้าเมืองด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ